สวัสดีค่ะ แพรวฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่ง อี พี นะคะ น้องแพรวนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของกระบะที่มีเทคโนโลยีการขับขี่ที่อัจฉริยะนะคะ พร้อมกับภายในที่หรูหราชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ เราจะพาไปชมกันนะคะ ว่ามีฟังก์ชันในการใช้งานอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมเลยค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นคุณ Ford Ranger Wildtrak นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินั่นเองค่ะ ราคาของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ความพรีเมียมจัดเต็มเลยค่ะ กับสีพิเศษ สีส้ม Sabre นะคะ เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท และยังไม่หมดค่ะ ฝาท้ายกระบะนะคะ เป็น Power Roller Shutter ค่ะ เพิ่มอีก สามหมื่น บาทนั่นเองค่ะ มูลค่าของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ ความจัดเต็มของเขานะคะ พรีเมียมรอบคันแบบนี้น้องแพรจะพาไปชมทีละตำแหน่งเลยนะคะ เริ่มที่เครื่องยนต์ของเขานะคะ เครื่องยนต์ของเขาค่ะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ การรับประกันปีหรือ warranty นะคะ อยู่ที่ สิบ ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองค่ะ แล้วก็เช็คระยะนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ ขับยาวๆไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ ประหยัดทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาด้วยนะคะ มาเริ่มที่ฟังก์ชันในการใช้งานบ้างนะคะสำหรับด้านบนก่อนเลยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัตินั่นเองค่ะ มีขนาดใหญ่นะคะ รีดน้ำแนบไปกับกระจกได้ดีมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้เลยนะคะสำหรับฝากระโปรงนะคะ เวลาเปิดดูเครื่องยนต์ภายในนะคะ เป็นโช้คคู่หน้าแล้วนะสอง สองชิ้นนะคะ เปิดได้อย่างสะดวกแล้วก็ง่ายดายมากๆเลยนะคะ ถัดมาเป็นที่ชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งตัวนี้ค่ะ เป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ ทำสี two-tone ให้ตัดกับตัวรถด้วยนะ สีดำด้านพร้อมกับโลโก้รูปแรดแบบนี้สำหรับสกู๊ปด้านบนนะคะ เป็นชิ้นใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าส่งผลในการใช้งานนะคะ ด้านห้องในโดยสารนะคะ เวลาขับขี่ตัวสกู๊ปนี้จะยื่นขึ้นมานะคะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็ความสวยงามในการตกแต่งรถนั่นเองค่ะ ถัดลงมานะคะ เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ Raptor แบบนี้เลยนะคะ ทั้งชิ้นทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ฟอนต์แบบนี้เลือกสีได้ว่าอยากได้สีแบบไหน แล้วก็ดีไซน์สีแบบไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เช่นเดียวกันนะคะ ไฟเดิมของเจ้าคันนี้ Wildtrak นะคะ เป็นไฟ Bi แอล อี ดี ให้ลำแสงที่เป็นลำกล้องนะคะ ส่องสว่างมากๆเลยนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ ไฟ แอล อี ดี ใช้พลังงานต่ำ แต่ว่าให้ไฟที่สูงประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยนะคะ สำหรับไฟนะคะน้องแพรเปลี่ยนไฟให้ใหม่นะคะเป็นไฟเต็ม step เลยนะรูปแบบเป็นไฟมัสแตงนะคะเป็นครีบฉลามสาม step แบบนี้เลยนะคะพร้อมกับไฟด้านล่าง Daytime Running Light นะคะตัวไฟด้านล่างจะติดก่อนเวลาเราปลดล็อกรถนะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยจะขึ้นเป็น step step ไฟเลี้ยวได้เท่มากๆเลยนะคะด้านในจะเห็นเป็นไฟ Red Devil Eye นะคะเป็นไฟลูกแก้วกลมด้านในตัวนี้เลือกสีได้จะเป็นสีแดงหรือสีฟ้าสีเหลืองก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะเพิ่มความสมบูรณ์แบบของไฟมากยิ่งขึ้นเท่แล้วก็การใช้งานที่ชัดเจนโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะน้องแพรติดตั้งชุดแต่งที่เป็นกันชนหน้าเหล็กเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะคะเป็นของยี่ห้อ Hummer นั่นเองค่ะเป็นกันชนเหล็กนะคะที่มีความแข็งแรงมากๆเลยนะคะเป็นเหล็กที่ดีเลยนะตัวนี้มีห่วงลากจูงสองตำแหน่งที่เป็นห่วงแดงนะคะจะเห็นได้ว่าจุดตรงนี้นะคะเขาเป็นจุดเชื่อมที่เป็น แบบนี้นะคะคือตัวนี้จากการกระแทกว่าเหล็กเนี้ยจะได้ไม่มีเสียงตกกระทบนะเวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วตัวนี้จะไม่กระแทกตรงนี้จะเก็บเสียงได้ดีด้วยนะคะ ทำมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak คันนี้นะคะเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ทั้งหมดสี่จุดไม่ได้หายไปไหนนะคะน้องแพรติดตั้ง ระนาบเดียวไปกับชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะยังใช้ได้เหมือนเดิม ไฟตัดหมอกรุ่น Wildtrak มีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี ด้านข้างไฟตัดหมอกเช่นเดียวกันตัวนี้ส่องสว่างได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นเวลาใช้งานบนท้องถนนนั่นเองนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น total look ของชุดแต่งแบบนี้นะคะเท่ๆแบบนี้พร้อมกับการใช้งานที่มาพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวน้องแพรจะพาไปดูส่วนอื่นๆต่อกันนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างบ้างนะคะด้านข้างค่ะเพิ่มเติมชุดแต่งต่อมาเนื่องมาเลยนะคะเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบนี้นะคะเป็นสีดำด้านมีหมุดแบบนี้เลยเป็นสีเงินเป็นดีไซน์ของเขาไม่ได้ตอกเข้าไปกับตัวรถนะคะตัวรถภายในไม่มีความเสียหายนะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้อ่า สำหรับยางนะคะน้องแพรติดตั้งเป็นยาง all terrain ให้คุณลูกค้านะคะแล้วก็เปลี่ยนแปะแม็กใหม่นะคะเป็นแม็กสไตล์ออฟโรดนั่นเองค่ะสำหรับยางนะคะใช้เป็นยาง บี เอฟ Goodrich นะคะเป็นยาง All Terrain ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า ห้าสิบห้า แล้วก็ อาร์ สิบแปด อาร์ สิบแปด ก็คือแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะมีขนาดสมส่วนกับตัวรถพอดีแนบไปกับด้านข้างนะคะไม่ยืดหรือว่าไม่หลุดเข้าไปด้านในนะความสวยงามยังดีเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนะคะ กระจกด้านข้างเป็นกระจกด้านข้างเดิมของรุ่น Wildtrak อยู่แล้วนะคะเป็นกระจกด้านข้างขนาดใหญ่มีไฟเห็นเลี้ยวชัดเจนแบบนี้เลยนะคะเพื่อเพิ่มศักยภาพในการขับขี่ด้วยนะคะตามมานะคะ ราวหลังคาด้านบนนะคะเป็นราวหลังคาที่เดิมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะดีเยี่ยมอยู่แล้วตัวนี้ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะที่น้องแพรเปลี่ยนชุดแต่งให้ใหม่นะคะ เป็นบันไดข้างนะคะของ Limited นั่นเองค่ะ เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ แสดง character ถึงออฟโรดนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ มีความแข็งแรงมากๆ ยึดติดกับชัสซีนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมขึ้นไปเลยนะ ตัวนี้ใช้งานได้นะคะ แล้วก็สามารถกรองเศษหินทรายดินแล้วก็ค่ะ เวลาก่อนจะขึ้นรถนะ ตัวนี้ก็จะมีกรองให้เราเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ บันไดข้างมีหลายแบบหลายดีไซน์นะคะ อยู่ที่ความต้องการของแต่ละท่านนะคะ สติกเกอร์เช่นเดียวกันค่ะ สติกเกอร์เป็น ดี เอ็น เอ ของเจ้า Wildtrak เลยนะคะ ของเขาเท่ๆแบบนี้เลย พร้อมกันนี้ค่ะ คุณลูกค้านะคะ ให้น้องแพรติดตั้งสติกเกอร์ที่เป็นลาย signature ของเขานะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะ ต่อเนื่องกันมาเลยนะคะ ด้านท้ายกระบะบ้างนะคะ มีไฮไลท์หลายจุดเลยนะคะ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็น sport bar signature ของ Wildtrak เลยนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ขายาวมาถึงด้านหลังเลย sport bar ตัวนี้ค่ะ ออกแบบมาตามหลัก Aerodynamic นั่นเองค่ะ ก็คือหลักอากาศพลศาสตร์นะคะ ตัวนี้ค่ะออกแบบมาเพื่อให้รถค่ะวิ่งลู่ลมได้ดีขึ้นนะคะ ไม่เก็บลมในท้ายกระบะนะคะ แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วได้ดีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทำให้ห้องโดยสารของเราไม่โคลงด้วยนะคะ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะเลยนะคะ ดีไซน์เรียบหรูเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็คาดสีสีส้มแบบนี้เลยเป็น signature ของ Wildtrak เลยนะคะ ถัดลงมาด้านท้ายนะคะ น้องแพรติดตั้งเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายรูปตัว J นั่นเองค่ะ นี่จะเห็นได้ว่าไฟของเขานะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัว J เลยนะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเห็นเต็มดวงชัดเจนมากเลยนะคะ ในการขับขี่บนท้องถนนนะคะ ด้านหลังเราก็จะเห็นไฟท้ายเราชัดเจนขึ้นนะคะ ด้านหลังเป็น smoke clear นะคะ ตัวนี้เห็นชัดเจนมากๆเลย สำหรับด้านท้ายนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุด เช่นเดิมนะคะ ไม่หายไปไหนนะคะ น้องแพรติดตั้งกันชนท้ายก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ กันชนท้ายเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ มีความแข็งแรงมากๆเลย ใช้งานได้จริง ติดตั้งห่วงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เผื่อการใช้งานในการลากจูงต่างๆ พร้อมไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ เป็นของ Hamer เช่นเดียวกับกันชนหน้าเลยนะ ล้อ ล้อมากับกันชนหน้าเลยเท่ๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ กล้องมองหลังของเขานะคะ จะซ่อนไว้อยู่หลังโลโก้นี้นะคะ อยู่ด้านนี้ กล้องมองหลังนี้นะคะ ก็จะเห็นมอนิเตอร์จากจอด้านในห้องโดยสารเช่นเดียวกันนะคะ เวลาถอยจอดก็จะสะดวกสบายง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วมาดูไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์นั่นเองค่ะ ก็คือตัว power roller shutter นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสั่งติดตั้งนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดได้ สาม วิธีนะคะ ฝาท้าย power roller shutter นะ วิธีที่ หนึ่ง เปิดจากห้องโดยสารฝั่งคนขับนะคะ กดเปิดและปิดได้เลย วิธีที่ สอง ค่ะ เปิดจากลูกกุญแจ Smart Keyless ของเรานั่นเองค่ะ ก็คือพี่ๆปลดล็อกนะคะ กด สอง ทีนะคะ อ่าฝาท้ายของเราก็จะเปิดแบบนี้เลย เปิด smooth มากๆเลยนะคะ เรียบตึงไปกับด้านหลังเลยแบบนี้เลยนะคะ ปิดก็เช่นเดียวกันนะคะ กดได้สองที ฝาท้ายก็จะปิดนะคะ แบบที่สามค่ะ เปิดจากภายในตัวกระบะท้ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องแพรจะเปิดให้ แล้วก็อ่าจะสังเกตได้ว่าฝาท้ายนะคะ ฝากระบะท้ายตัวของ Wildtrak นะคะ เป็นฝาท้ายช่วยผ่อนแรงอยู่แล้วเนาะ เป็นฝาท้าย Easy Lift นะคะ ตัวนี้มีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วของรุ่นนี้นะคะ ตัวเป็นกระบะท้ายเป็นตัวช่วยผ่อนแรง ช่วยประหยัดแรงของเราไปถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ตัวปิดฝาท้าย Roller Shutter นะคะ สามารถปิดวิธีที่สามได้จากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ กดเปิดและปิดตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่า ตอนนี้เลยน้องแพรกดให้นะคะ จะเห็นได้ว่าปิดได้อย่าง smooth เลยนะคะ เก็บของได้ดีนะคะ ตัวฝาท้ายตัวนี้มียาง มียางติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งทุกจุดเลยนะ เพราะว่าเราจะได้กันน้ำด้วยนะคะ ตัวนี้กันน้ำได้แล้วก็บรรทุกของได้นะคะ เดี๋ยวน้องแพรเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ กระบะท้ายของเรานะคะ น้องแพรติดตั้งกระบะ liner ไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกระบะด้านท้ายนะคะ มีขนาด ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ บรรจุของได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงล่างของเราฟอร์ดค่ะ เป็นช่วงล่างที่มีโช้คเป็นโช้คไขว้นะคะ พร้อมกับแหนบถึง ห้า ชั้นกันเลยทีเดียว แล้วก็ชัดซีค่ะ ชัดซีขึ้นรูปชิ้นเดียวเลยนะคะ ทำให้รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวค่ะ ช่วงล่างแน่นมากๆนะคะ ฟังก์ชันในการใช้งานครบถ้วนเลยนะคะ อีกนิดนึงค่ะ ภายในห้องกระบะด้านท้ายนะคะ มีช่องเสียบปลั๊กไฟด้วยนะ สามารถเสียบปลั๊กไฟแล้วก็แล็ปท็อปได้เลย เหมาะกับสายลุยสายท่องเที่ยว ในการใช้งานด้านหลังอย่างเต็มที่เลยนะคะ สีส้มแบบนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่มองตัวเลือกสำหรับการติดตั้งฝาท้าย Power Roller Shutter เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับท่านอื่นๆที่มองไว้ปกติก็จะติด Carry Boy นะคะ ที่เราจะคุ้นหูกันนะคะ ตัว Carry Boy เนี้ยอาจจะมีมูลค่าประมาณอยู่ที่ สองหมื่น ต้นๆนะคะ แต่ว่าน้องแพรวตัวนี้ค่ะ เพิ่มเป็น สามหมื่น บาทค่ะ แต่ได้การแต่ได้การใช้งานที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ด้านในบ้างนะคะ ด้านในค่ะจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าห้องโดยสารนะคะ มีขนาดกว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูดีเรียบหรูดูมี detail ดีไซน์มากๆเลยนะคะ จะสังเกตได้อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเบาะนั่นเองค่ะ เบาะนะคะ เราเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีส้มนะคะ มีคาดส้มแบบนี้เป็นสไตล์ของ Wildtrak เลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าดูดีแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ เริ่มต้นที่พวงมาลัยก่อนเลยนะคะ พวงมาลัยฟอร์ดทุกรุ่นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน่วงตามความเร็วของรถนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้ใช้งานได้ดีแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นฝั่งระบบ Entertainment ทั้งหมดตั้งค่านะคะ สั่งการด้วยเสียงปุ่มอยู่ตรงนี้แล้วก็ไมค์อยู่ด้านบนนะคะ ฝั่งขวามือค่ะจะเป็นการระบบการขับขี่นะคะ ตั้งค่าได้จากหน้าจอการขับขี่ตรงนี้นะคะ พร้อมกันนี้ค่ะมี lane keeping นะคะ แล้วก็มี Cruise Control นะคะ สามารถกดตั้งค่าได้จากตรงนี้ขวามือได้เลยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะจะให้น้ำหนักเบานะคะ ในการขับขี่ที่ไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะคะ แต่หากเกิดใช้ความเร็วค่ะ พวงมาลัยจะมีความหน่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทางคู่หน้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็เบาะค่ะมีความเท่มีความสปอร์ตมากๆเลยนะคะทำให้การนั่งทำให้การนั่งในการขับขี่นะคะ มีความมั่นใจในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ วิสัยทัศน์ในการขับขี่ดีเยี่ยมเลยนะคะ มาต่อกันที่หน้าจอบ้าง หน้าจอนะคะ มีขนาด แปด นิ้วค่ะ ใหญ่เลย เป็นหน้าจอ หน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอ Sync สาม นะคะ รองรับภาษาไทย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เลยนะคะ มีปุ่มที่เป็นเสียบช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ตำแหน่งนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยค่ะ พร้อมกันนี้ค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วยนะคะ จากตัวรถของเขาอยู่แล้วนะคะ เพียงพี่ๆค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับหน้าจอนะคะ หากเกิดอุบัติเหตุนะคะ ระบบตัดจ่ายน้ำมันทำงาน แล้วก็แอร์แบ็กคู่หน้าทำงานนะคะ ระบบค่ะจะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ เป็นหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะคะ ก็จะเรียกนะคะ ความปลอดภัยมาดูแลพี่ๆ แล้วก็รถได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ แต่ว่าเน้นย้ำนะคะ ต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์กับหน้าจอนะคะ ระบบนี้ถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาให้เรียบร้อยนะคะ ปรับอุณหภูมิแยกกันนะคะ ตัวนี้เสียงสั่งการได้หน้าจอก็ทัชสกรีนได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีปัญหา เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ คันเร่งของเกียร์สามารถเพิ่มและลดได้จากตัวคันเกียร์ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ด้านหน้ามีปุ่มที่ใช้งานพิเศษเพิ่มเติมของเขานะคะ ด้านตรงนี้ค่ะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ที่มีเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าจะมีเสียงรบกวน ก็สามารถกดเปิดแล้วก็ปิดได้นะคะ ตัวนี้คือป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Hill Descent Control นะคะ ก็คือว่าปุ่มช่วยควบคุมขึ้นทางลาดชันนั่นเองนะคะอ่าตัวนี้ภายในเรียกได้ว่าหรูหราดูมี detail การใช้งานมากๆเลยนะคะ ด้วยดีไซน์ของเขานะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานแล้วก็ลุยได้อย่างเต็มที่ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้งภายนอกและภายในที่น้องแพรพามาชม on tour แบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานครบถ้วนเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคำตอบในการตัดสินใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้งหมดทั้งมวลที่น้องแพรนำมาฝากในวันนี้ค่ะ ความพรีเมียมจัดหนักจัดเต็มทุกจุดเลยนะคะ รวมถึงฟังก์ชันในการใช้งานแล้วก็ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้เรียกได้ว่าแต่งแบบนี้นะคะ โดดเด่นบนท้องถนนมากๆเลยนะคะ ใครๆก็ต้องหันมามองค่ะ มูลค่าของเจ้าคันนี้นะคะ เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ Ford Ranger Wildtrak เกียร์อัตโนมัติ สีพิเศษ สีส้ม Sabre พร้อมกับ Power Roller Shutter นั่นเองค่ะ มูลค่าทั้งหมดของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นกับ สองพัน บาทนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าแล้วก็ลงตัวกับรสนิยมดีๆ แบบนี้นะคะ มีระบบขับขี่อัจฉริยะ พร้อมกับดีไซน์ที่เรียบหรู ดูมีไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อน้องแพรวได้เลยนะคะ น้องแพร standby อยู่ที่ ฟอร์ด ออโต้ แกลเลอรี่ ปทุมธานีนั่นเองค่ะ น้องแพรจะทิ้งช่องทางเบอร์ติดต่อแล้วก็ไลน์ไว้ให้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากคอมเมนต์มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อน้องแพรวได้เลยนะคะ น้องแพรจะรีบตอบข้อความให้เร็วที่สุดนะคะ พร้อมกับเสนอโปรโมชั่นดีๆ ข้อเสนอพิเศษ แล้วก็บริการระดับพรีเมียมทุกเคสเลยนะคะ ส่งตรงถึงบ้านแน่นอนค่ะสำหรับ อี พี ถัดไปนะคะ น้องแพรสัญญาค่ะว่าจะนำรถดีๆนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันในการใช้งานพรีเมียมทุกจุดแบบนี้นะคะ มาให้พี่ๆได้ติดตามชมนะคะ กันที่ช่องของน้องแพรวนะคะ YouTube Channel ค่ะ ฟอร์ด พรีเมี่ยม แล้วก็ Facebook Fanpage ฟอร์ด พรีเมี่ยม เช่นเดียวกันนะคะ เราจะพบกันทุกวันเลยนะคะ น้องแพรจะ on time นะคะ หน้าจอตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องแพรจะได้ผลิตงานดีๆแบบนี้ออกมาให้รับชมกันต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ